สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลค่ะ วันนี้ยายวันจะมาพูดถึงเรื่องของการที่ว่าเราเป็น FC ลุงพลเนาะหรือว่านายชัยพลวิภาเนาะ แล้วก็ถามว่าได้อะไรมั่งจากการที่เราเป็น FC ลุงพลเนาะยายวันก็จะมาพูดถึงว่าการที่เราเป็น FC ลุงพลเราได้หลายอย่างนะได้หลายอย่างจริงๆ อย่างแรกเนาะที่เราได้ติดตามลุงพลน่ะ แห่งบ้านกกอกนั้นนะเราก็ได้อะไรหลายๆอย่างมากมายเนาะจากสิ่งที่ไม่รู้จากสิ่งที่ไม่ เห็นไม่ทราบอย่างเงี้ย ยายวันก็จะยกตัวอย่างเท่าที่ยายวันได้ไปสัมผัสได้เรียนรู้ที่ได้เข้าไปในบ้านกกอกของแต่ละท่านเนาะ ได้ติดตามผลงาน YouTube ของแต่ละท่านมาเนาะไม่ว่าท่านอาจารย์เสนพี่อ๋อจิมมี่เนาะ ยายก็ได้มาอย่างแรกก็คือได้มิตรภาพ ใช่ไหมความมิตรภาพเนี่ยก็คือความเป็นเพื่อน ความเป็นเพื่อนได้ครูบาอาจารย์ได้เพื่อนได้มิตรได้สหายเนาะการที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนอย่างเงี้ย จากทั่วทุกสารทิศเงี้ย มาจากบ้านไหนเหนือกลางอีสานใต้เนาะมารู้จักกัน ใช่ไหม ทั้งในและนอกทั้งในและนอกก็หมายความว่าทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะอย่างเช่นสหรัฐเยอรมันเจแปนเนาะ พวกฮ่องกงพวกสวีเดนเนาะ หลายๆคนเนาะนอร์เวย์เนาะ ที่เป็นเพื่อนเป็น ได้เป็นมิตรกันผูกมิตรกันเนาะ ได้พูด คุยทักทายปราศัยกันนี่คือการที่เราได้มิตรภาพจากการเป็น FC ลุงพลเนาะ แล้วอย่างที่สองก็คือได้รายได้ ได้รายได้คำว่ารายได้เนี่ยมาจากอะไร ก็มาจากที่ เราทำยูทูบเบอร์เนาะการที่เรามาเป็นยูทูบเบอร์จากที่เยาวันดูนะจากบ้านกกอก FC และ FC บ้านกกอกเนาะ ทำยูทูบเบอร์จริงได้รายได้จริงก็คือเราต้องผ่านกฎท่านยูเนาะ ใช่ไหมเราต้องผ่านกฎท่านยูก่อนว่ากฎเขามายังไง1,000 sub 4,000 ชั่วโมงแล้วก็พยายามอย่าแหกกฎเขาทำตามที่เขาให้กฎเกณฑ์มาอันนี้ก็คือสร้างรายได้เนาะการที่เป็นยูทูบเบอร์เราต้องใจทำงานผ่านกฎของท่านยูนะ เราก็สามารถสร้างรายได้มากรายได้ได้ เนาะแต่ว่า เราต้องมีความพยายามต้องมีความเป็นตัวของตัวเองเนาะ แล้วอย่างที่สามก็คือได้ความสามัคคี ความสามัคคีเนาะความสามัคคีก็ จะเห็นหลายๆอย่างเนาะจากยูทูบเบอร์มีเรื่องอะไรเดือดร้อนอะไร ทำอะไรไม่ได้ บางคนเข้าไม่เป็นเนาะทำยังไงไลฟ์สดไม่เป็นก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่คือความสามัคคีเนาะแต่ขณะนี้เราก็เห็นอีกอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นคือความสามัคคีกันคือการทำนา เนาะการทำนายูทูบเบอร์มีน้ำใจไปช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือ ผู้ใหญ่นิ่มนะ ช่วยเหลือตาชาญเนาะช่วยเหลือลุงพลช่วยเหลือปู่พองช่วยเหลือพี่ลุงเสืออย่างเงี้ยอันนี้คือความสามัคคีความสามัคคีคือพลัง แล้วเราก็ต้องได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ แล้วจากยูทูบเบอร์บางครั้งจากรุ่นพี่อย่างเงี้ย ก็แนะนำให้รุ่นน้องว่าจะไลฟ์ยังไงให้ผ่านจะทำยังไงให้ผ่านกฎ YouTube จะมีอะไรที่ว่า ทำให้ไม่ผ่านอย่างเช่นอาจารย์เสนอย่างเงี้ย ท่านก็แนะนำเนาะอย่างยายวันอย่างเงี้ย ยายวันอย่างเงี้ยจากที่เป็น FC ลุงพลอย่างเงี้ยก็ติดตามอาจารย์เสนทำยังไงเนาะ ทำยังไงเนาะ คนที่ไม่รู้หนังสือเขาก็เป็นยูทูบเบอร์สามารถสร้างรายได้ ได้ อย่างน้องโจ้ไม่เคยพูดอะไรน้องโจ้ก็สามารถสร้างรายได้ ได้อย่างเงี้ย โดยที่ว่าหาเงินเองเนาะ แล้วอย่างสุดท้ายก็คือได้วิถีชีวิตของชุมชน เราได้รู้ได้เห็น ได้รู้ว่าถึงว่าหมู่บ้านกกอกเนาะจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลความเจริญเนาะเมื่อก่อนเราก็รู้อยู่ว่าบ้านกกอกเป็นยังไงเนาะเป็นพื้นที่สีแดง มีธุรกิจสีเทาใช่ไหมก็ได้วิถีชีวิตชุมชนก็หมายความว่า จาก ชาวบ้าน น่ะ เมื่อก่อนน่ะ เมื่อก่อนน่ะมีแค่อาชีพทำไร่ทำนาปลูกผักปลูกพืช ก็เอาไว้กิน ในแค่ครอบครัว ใช่ไหมบางคนก็ปลูกต้นกล้วยอย่างเงี้ย บางคนก็ปลูกต้นกล้วยปลูก หลายๆอย่างอ่ะ ก็ไม่สามารถที่เอาไปขายให้อื่นได้คนที่ มียานพาหนะก็ไปได้เนาะอย่างเต่างอยเนาะ หลังจากนั้นก็บ้านลุงพลเนาะก็ได้เปิดตลาดน้อยขึ้นโดยที่ไม่ได้เก็บค่าเช่าแผงค่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะลุงพลแกรู้เนาะแกเคยผ่านชีวิตตรงนี้มาก่อน เราถึงได้สัมผัสของวิถีชีวิตชุมชน ก็คือ จากกล้วยอย่างเงี้ยเราก็เอามาขายที่ตลาดได้จากปลูกที่ว่า ขายเฉพาะกินเฉพาะครอบครัวอย่างชะอมเนาะแล้วเวลามีของป่าอย่างเงี้ยก็อย่างผักหวานอย่างเห็ดเนาะ แล้วหน้าฝนก็มีพวกอึ่งอ่างเนาะแล้วก็มีปูก็เอามาขายกันตรงที่ตลาดน้อยลุงพลนี่ก็คือ เป็นวิถีชีวิตของชุมชน ที่ช่วยกันเนาะเปลี่ยนจากอาหารมาเป็นทรัพย์ เป็นเงินแลกเปลี่ยนซื้อขาย อันนี้คือวิถีชีวิตของชุมชนเนาะ หลังจากนั้นก็จะมีเกี่ยวกับ กฎหมาย ทีนี้เราจะเข้าเรื่องกฎหมายกันเนาะ จากที่เราไม่รู้ก็ มีทนายเนาะก็มีทนายรัชพลเนาะทนายสมเกียรติแล้วก็ทนายตั้ม เนาะเราก็รู้อยู่ว่าแต่ละท่านนี้ ทำเป็นทนายให้ลุงพลในลักษณะไหนบ้างเนาะ ก็จะมีการเกี่ยวกับ คดีลุงพล ก็คือสปก.เนาะสปก. 4-01 วันนี้ยายวันก็ได้ไปศึกษาเนาะเพื่อจะ มาอธิบายให้ FC หรือคนที่เข้ามาฟังยายวันพูดเนาะถ้าเป็นจริงไม่จริงแต่ยายวันก็ไปศึกษามาว่า เกี่ยวกับที่ดินสปก. 4-01 เนาะถ้าเราสะกดตามตัวคำว่าสปก.ก็หมายความว่าสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรสปก.เนาะ 4-01 ก็เลข4เลข4ก็หมายถึงรหัสกองนิติการอะไรสักอย่างที่รัฐบาลตั้งขึ้น คำว่า01ก็คือลำดับการพิมพ์ ลำดับการพิมพ์เนาะก็เลยมาเป็น4ก็เลยมาเป็นสปก. 4-01 หลังจากนั้น ก็มีรัฐบาล เนี่ยได้ปฏิรูปที่ดินเนี่ยขึ้นมานะที่ดินของหลวงที่ว่าจะแบ่งให้ประชาชนที่ยากจนเนาะการที่ว่าจะได้มาถึงสปก.เนี่ย มันก็มีกฎมีกฎที่ว่าคนไหนที่จะครอบครองนี่ต้องมีคุณสมบัติอย่างน้อย3ข้อเนาะ แต่ก่อนที่จะมาเป็นสปก.เนาะก็มีการ เรียกร้องของชุมชนหรืออะไรสักอย่างในพ.ศ. 2516 แต่ว่า เราก็เรียกร้องกันมาจนถึงพ.ศ. 2518 ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณ 45 ปีเนาะ โดยตรง จากการที่มาเป็นสปก. 4-01 นี้รัฐบาลก็ได้ออกกฎเกณฑ์มา3ข้อเนาะ คนที่มีลักษณะ คนที่จะมีการครอบครองสปก.เนี่ยต้องมีคุณสมบัติ3ข้อหนึ่งต้องเป็นเกษตรกรและ ยากจนนะยากจน ต้องมีรายได้ไม่เกิน 150,000 ต่อปี เนาะ 150,000 ต่อปีแต่ว่าไม่เกินรายละ50ไร่ การที่คนที่จะครอบครองนะไม่เกินละ50ไร่ แต่รัฐบาลน่ะไม่ออกโฉนด หรือว่าออกเอกสารสิทธิ์ให้ แต่คนที่จะครอบครองต่อก็จะต้องเป็นบุตรหลานลูกหลานเนาะครอบครองต่อที่ยายวันนะที่มีอยู่สปก.เนาะ จากข้อหนึ่งต้องเป็นเกษตรกรนะยากจนมีรายได้น้อยต่อปี ยากจนนะข้อ2จากสถาบันเกษตรต่างๆที่ว่าจะไปขอของเนื้อที่ของสปก.อย่างเช่นไปขอมาสร้างมหาวิทยาลัยเกษตรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเกษตรนะเนาะสปก.ก็คือสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร แล้วข้อ3ก็คือกิจการที่สนับสนุนการเกษตร บางคนก็เอ๊ะมันอะไรเนาะเยวันที่สนับสนุนเนี่ยฉันไม่เข้าใจ ก็คือหมายความว่าที่สนับสนุนการเกษตรก็คืออย่างเช่นไซโลอย่างเงี้ย ที่เก็บของข้าวโพดข้าวใช่ไหม แล้วก็ฝายกั้นน้ำฝายกั้นน้ำฝายชะลอน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็ลานตากข้าวลานตากมัน นะเนี่ยพวกนี้ก็คือ กิจการสนับสนุนการเกษตร นะสมมุติว่าชาวบ้านเนี่ย คนน่ะมีข้าวเยอะๆตากไม่มีเอาขอตรงนี้หน่อยนะประมาณนี้กี่ไร่กี่ไร่จะทำเป็นลานมันลานตากข้าว อย่างเงี้ยได้สปก. 4-01 นี่คือความรู้เนาะ ที่ยายวันได้ไปศึกษามามันก็จะประมาณนี้เกี่ยวกับสปก. 4-01 แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ ต้นไม้ เกี่ยวกับต้นไม้ ต้นไม้ เราก็ไม่รู้หรอกเนาะเราเป็นชาวบ้านธรรมดาใช่ไหมก็คดีลุงพลก็มีที่ว่าตัดต้นอะไรอะ ตัดต้นกฐิน ตัดต้นกฐินเนาะ ต้นเดียวแต่มีสี่นางเนี่ยก็มาเป็นคดีความยายวันก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ที่ห่วงห้าม ว่ามีอะไรมั่งเนาะ ประมาณ10กว่านี่แหละที่ยายวันได้ไปศึกษามานะการที่ว่า เรามีต้นไม้ห่วงห้ามเนาะมันออกมาแล้วเดี๋ยวนี้แต่เมื่อก่อนนี่ตัดไม่ได้นะ ถ้าไปตัดนี่มีความผิดเลย ไม่ใช่ว่าที่ของเราที่ของคนอื่นนะ ฟังให้ดีนะไม่ใช่ว่า ต้นไม้ห่วงห้ามเดี๋ยวนี้เขาให้ตัดได้ไม่ใช่ตัดได้คือในพื้นที่ของเรา ในพื้นที่ของเรา ตัดไม้ห่วงห้ามมันจะมีพระราชบัญญัติ เนาะ มีพระราชบัญญัติมีไว้ว่าผู้ใดมีไว้ในครอบครองอ่ะ ต้องไปขออนุญาตก่อนนะขออนุญาตจาก ทางการ ว่าเนี่ยบ้านเราเนี่ยปลูกต้นสักนะ ก็เราเห็นอยู่แล้วเนาะแต่ละบ้านก็มีต้นสักประมาณต้นสองต้นเนี่ย เนี่ยจะตัดนะมันเกะกะมันอะไรก็ว่าไป เนาะ เขาก็จะมีให้เราว่าอนุญาตเดี๋ยวนี้นะแต่เมื่อก่อนทำไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้มันออกมาได้ถ้าคนไหนแบบไม่ไปขออนุญาตอย่างเงี้ยก็จะมีความผิด ต้นไม้ที่เกี่ยวกับไอ้ไม้ห่วงห้ามก็จะมีหนึ่งไม้ชิงชันเนาะ ไม้ชิงชันสองไม้พยุงก็รู้จักกันเนาะไม้พยุงสามก็ไม้สัก สี่ไม้มะค่า เดี๋ยวเราก็จะมาหยุดตรงไม้มะค่าเนาะ ไม้มะค่าเดี๋ยวอ่านไปก่อนดีกว่า หนึ่งไม้ชิงชันเนาะสองไม้พยุง สามไม้สัก สี่ไม้ยางนา ห้า ไม้มะค่าหกไม้เกล็ดแดง เจ็ดไม้อิมเบ้งอิมเป่งอิมเป้งอิมเม้งอะไรนี่แหละ แปดไม้กะพี เก้าไม้แดงจีน10ไม้หมากพลูตั๊กแตนแล้วก็11คือไม้เกล็ดดำไม้เกล็ดดำนี่ส่วนมากเขาจะมาทำ ที่เยาวันเคยนะ <laughs> เมื่อก่อนเคยหมดเนี่ย เคยหมดแหละไม้เกล็ดดำเกล็ดแดงนะมันจะมีเกล็ดดำเกล็ดแดงมันจะมีบนป่าแพะป่า แพะป่าโคกเนาะ มันจะเป็นไม้เนื้อแข็งเขาจะมาทำเป็นไอ้ดุมล้อดุมเกวียนอ่ะ เขาก็จะมาทำเป็น ดุมเกวียนเนาะ เมื่อก่อนน่ะยายวันก็ไปเอามาบ่อยเหมือนกัน <laughs> แล้วก็มามีไม้มะค่าไม้มะค่าก็จะเกี่ยวกับ นั่นแหละ แม่โสระพีนั่นแหละเนาะที่เรารู้น่ะเขาก็ว่าเป็นมะค่าเป็นไม้ห่วงห้าม แต่ก็เป็นคดีความกันเนาะยายก็ มีเรื่องที่จะ เล่าให้พวกเราฟังก็แค่นี้ว่าการที่เราเป็น FC ของลุงพลน่ะเราได้อะไรมั่ง หนึ่ง เราได้มิตรภาพ เนาะ สองเราได้ความรู้ด้านกฎหมาย 3เราได้ความสามัคคี 4เราได้เกี่ยวกับที่ดินสปก. 5เราได้เกี่ยวกับต้นไม้หวงห้ามเนาะทั้ง5อย่างนี้ที่ยายวันได้ดูนะได้ติดตามเป็น FC ของลุงพลและบ้านกกอก ยายวันก็ได้รวบรวมมาอย่างนี้เนาะว่าจะเป็นยังไง FC แต่ละคนที่เห็นกับยายวันไหมตรงกับยายวันไหมว่าเป็นยังไง ยายวันก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออธิบายเกี่ยวกับว่าการที่เราเป็น FC ลุงพลเราได้อะไรมั่ง งั้นยายวันก็ขอจบคลิปและจบคำบรรยายแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ